สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผมวันนี้พวกเรากลุ่มอว และก็เจ้าหน้าที่ทางอบต แล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของตำบลกะฮาดนะครับผมวันนี้พวกเราจะมาทำความสะอาดกันของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของตำบลกะฮาดของเรานะครับ
ก็ขอบคุณนะคะ น้องๆที่มาช่วยในการ ทำความสะอาดเพื่อเตรียมความพร้อมในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรา ก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมเชิงรุกที่เราได้ทำความสะอาดในบริเวณพื้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลกะฮาดไม่ว่าจะเป็นการปัดกวาดเช็ดถูอุปกรณ์เครื่องเล่นต่างๆในพื้นที่บริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนที่จะมาเปิดเทอมในภาคเรียนต่อไป โดยเราจะจัดกิจกรรมเชิงรุก รุกคลีนพื้นที่ เคลียร์เชื้อร้าย สร้างความปลอดภัยในชุมชนแบบ step 3 step step ที่ 1 clean พื้นที่เคลียร์เชื้อร้ายกำจัดเชื้อ step ที่2นะครับเราจะเน้นไปทางการสร้าง safe zone เขตปลอดภัยห่างไกลโควิด และ step สุดท้ายนะครับ step ที่ 3 เราจะเน้นการจัดหาเครื่องมือให้พอและพร้อมกับสถานการณ์โควิด-19 ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับผม แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมพวกเราชาว U2T อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับหันมาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะครับโดยวัคซีนที่รัฐบาลนำเข้ามาทุกชนิดเนี่ยนะครับจะเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพรองรับจากกระทรวงสาธารณสุขว่าปลอดภัยดีแล้วนั่นเองครับซึ่งก็จะเป็นวัคซีนที่ได้ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลกในทุกวันนี้นะครับผมมีคนฉีดวัคซีนกันมาหลายสิบคนนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศชาติของเราด้วยนะครับผม
พวกเรา U2T ขอเชิญพี่ๆน้องๆมาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ
มาฉีดวัคซีนกันนะครับ
พวกเรา U2T อยากเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้อง มาฉีดวัคซีนนำกันหลาย ๆ โดยวัคซีนที่รัฐบาลนำเข้ามาทุกชนิด เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพ ได้รับรองจากกระทรวงสาธารณสุขว่าปลอดภัย ซึ่งก็เป็นวัคซีนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก ทุกมื้อนี้มีคนฉีดไปแล้วหลายสิบล้านคน นอกจากนั้นยังเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทยของเรา เข็มฉีดยาบ่ได้เป็นตาย้านอย่างที่คิด มาฉีดวัคซีนนำกันหลาย ๆ เด้อจ้า
พลัดพรากและการสูญเสีย มาสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองด้วยการฉีดวัคซีน
พบปอดอักเสบ 50% อาการรุนแรง 10% และใช้เครื่องหายใจ 4% ทั้งหมดนี้ป้องกันด้วยการฉีดวัคซีนโควิด-19 เกือบ 100%
ทางเดียวที่จะหยุดการแพร่เชื้อเพื่อลดความรุนแรงของโรคได้โดยการเพิ่มภูมิคุ้มกัน
มาดูแลตัวเองให้ปลอดภัย คนที่เรารักให้ปลอดภัย สังคมปลอดภัย
ใครจะเป็นผู้ช่วยหยุดความรุนแรงโรคระบาดครั้งนี้ นั่นคือคนไทยทุกคนค่ะ
มาฉีดวัคซีน